ตักใส่ถ้วยออกไปกินจ้า ไปกินกับยายติ๋ม แกงเห็ดร้อนๆเลยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แซบนัวร์ ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มกะสินึ่งข้าวเหนียว กินกับแกงเห็ดจ้า เห็ดที่เฮาไปหามาน่ะจ้า เดี๋ยวยายติ๋มกะสิแกงเห็ดสู่พี่น้องกินเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวจ้า มาเบิ่งเครื่องปรุงเฮาเลยจ้า เครื่องปรุงเฮากะสิมีน้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาแดก แล้วก็พริกเขียวพริกแดงที่ตำ ยายติ๋มสิใส่คนอร์ก้อนจ้า อันน้ำดำอันนี้มะขามเปียกเด้อจ้า แล้วก็ยายติ๋มก็สิใส่หมากบวบฝรั่งจ้าพี่น้อง มีหอมหัวหนึ่ง หมากบวบฝรั่ง หรือว่าโคเจกนะคะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่นำจ้า ใส่ผักอีตู่ให้มันหอมๆ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นเห็ดนะคะ ยายติ๋มสิแกงเห็ดที่ไปเก็บมานะจ้า เห็ดที่ยายติ๋มไปเก็บมายายติ๋มก็แบ่งใส่กล่องไว้ อันนี้ยายติ๋มต้มแล้วจ้า เฮาก็มาลงมือแกงกันเลยจ้า เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็เปิดไฟพี่น้อง น้ำเริ่มร้อนแล้วยายติ๋มก็สิใส่ตะไคร้จ้า ตะไคร้กับลูกโดด ลูกโดดนะคะ ไม่ใช่แม่โดด <laughs> แม่โดดมันจะเผ็ดกว่าลูกโดดค่ะ <laughs> แล้วยายติ๋มก็สิใส่บักขามจ้า มะขามเปียก ยายติ๋มชอบเปรี้ยว ส้มอำลำหั้นนะพี่น้อง เนื่องในอันเห็ดเฮาสุกแล้ว กะสิเอาแนวแข็งๆลงก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิใส่เห็ด ยายติ๋มกะสิเอาบวบฝรั่งใส่ก่อนจ้า บวบฝรั่ง ตามด้วยคนอร์ค่ะ แล้วก็น้ำล้างครกนะคะ น้ำแซ่บน้ำนัวมันอยู่ในนี่ละจ้ะพี่น้อง อยู่ในน้ำล้างครกนี่ละจ้า หม้อเฮาฟดแล้วยายติ๋มก็สิใส่เห็ดเลยจ้า เห็ดที่ยายติ๋มต้มไว้ แกงซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยบ่แกงหลาย แกงหลายมันจะไม่แซ่บ ใส่พริกลงไปค่ะพริกที่เราตำนะคะ วันนี้ไม่ใส่ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือนี่ก็คือข้าวที่เอาไปแช่น้ำนะคะ วันนี้ไม่ใส่ค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรส ผงชูรสนี่กะถ้าแม่นไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ยายติ๋มกินค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆของเรานะคะ บึบ เทบึบลงเลยจ้า กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ รออีกสักครู่พี่น้อง เดี๋ยวหม้อฟด เฮาก็ซิมเบิ่งจ้า หม้อเฮากำลังฟดพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนจ้า สมอำลำ ยายติ๋มขอเกลืออีกนิดนึงจ้ะพี่น้อง เกลือนิดนึงผงชูรสนิดนึง พอเลยจ้ะที่นี่ ใส่ผักอีตูของเฮาลงไปจ้า บึ๊บ ปิดไฟได้เลยจ้า ปึ๊บ หอมขนาดพี่น้องเอ้ย หอมผักอีตู หอมผักลุงตู ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนะคะ เสร็จแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยไปกินเลยบัดทีนี้ เสร็จแล้วจ้า ป้าไปกินน้ำยายติ๋มแกงเห็ดจ้า ตักใส่ถ้วยออกไปกินจ้า ไปกินกับยายติ๋ม แกงเห็ดร้อนๆเลยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินข้าวนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ กับแกงเห็ดจ้า กับข้าวฮ้อนๆเลยพี่น้อง แกงเห็ดจ้า แกงแล้วใหม่ๆพี่น้องเอ้ย มาจ้า มากินข้าวนำยายติ๋ม แกงเห็ดแซ่บๆ <laughs> กินอย่างเดียวพี่น้อง บ่ต้องกินหลายอย่าง ขอโทษขออภัย ยายติ๋มมักใส่ส้ม แกงใส่ส้ม ส้มอำลำนะ แต่มันบ่มีผักติ้ว แล้วก็บ่มีใบมง ยายติ๋มก็เลยใส่มะขามแทนจ้ะ มะขามเปียก หอมผักอีตู่พี่น้อง แซ่บ แซ่บมากพี่น้องอะ เห็ดเผิ้งที่ไปเก็บนั่นล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน กินผู้เดียว ลูกกับสามีบ่กินนำ <laughs> เขาเจ้ากินบ่เป็น ฮ้อน ฮ้อน ส่วงพี่น้องเอ้ย ซดฮ้อนๆ ส่วง มันแฮง ข้าวติดมือ จ้ำ เป๊ะ เป๊ะ ฮ้อน มีแฮง ข้าวฮ้อน ข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินนำยายติ๋มเด้อ กินข้าวกับแกงเห็ด แซ่บพี่น้อง แซ่บ ข้าวติดมือ พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มก็สิขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ยายติ๋มสิขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้า